ก็คือเป็นนักลงทุนนะครับ ก็ดูว่า ทำยังไงให้คุ้มค่าที่สุด จะลงทุนในฝั่งไหนดี เงินบาทเป็นยังไงไอ้ภาวะเศรษฐกิจเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
คุณตู่ก็อะไรนะคะให้ให้ความเป็นกันเองนะคะทำให้เอ่อเวลามาสัมมนาแล้วก็รู้สึกเหมือนไม่ได้เข้าห้องอบรมนะคะแล้วเออให้ให้ความเป็นกันเองแล้วก็ให้ความรู้ที่ดีฟังแล้วเออง่ายๆเข้าใจง่ายไม่เป็นหลักการมากเกินวิชาการมากเกินไป
ดูดูจากในรูปแล้วแล้วก็ดูจากการตอบอะไรนะฮะเห็นว่าเออท่านก็มีความจริงใจ ที่อยากจะช่วยนะฮะก็น่าจะรู้วิธีการลงทุนนะฮะสำหรับวัยอย่างพี่เนี่ยวัยเกษียณแล้วก็ความรู้เรื่องอสังหาริมทรัพย์เราก็ไม่รู้ไม่ไม่รู้เรื่องก็เลยว่าเออวันนี้อาจจะได้มีโอกาสได้ถาม ได้ทำความเข้าใจ
เราต้องรู้ว่าจะรับความเสี่ยงได้แค่ไหน ทีนี้จะรู้ได้อย่างไร ก็คือหกประเด็นหลักที่เขาเอาไปกำหนด เช่นอายุ ความมั่งคั่งก็หมายถึงถ้ามีเงินเยอะ ถึงจะอายุเยอะก็อาจจะแบ่งส่วนไปอยู่ในสินทรัพย์ที่เสี่ยง
มีความรู้มากขึ้น แล้วก็ทำให้ การจัดพอร์ตของเราเนี่ยดีขึ้นด้วย เพราะอย่างน้อยก็มันจะมีความมั่งคั่งมากขึ้น ถ้าหากว่าเรารู้วิธีการจัดสรร ปกติก็เป็นคนชอบลงทุนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยในภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ย ถามว่าเงินฝากเนี่ย ถ้าเราฝากไว้เฉยๆเนี่ย มันไม่ชนะค่าเงินเฟ้อถูกไหม ถ้าเรามาลงทุนอย่างเงี้ยยังมียังมีสตังค์ทอนมากกว่า อย่างน้อยเราก็จะได้มีข้อมูลที่มากขึ้นไง ใช่ป่ะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมา มาอย่างเงี้ย เราจะรู้เพราะว่าจะมีคนที่ดูแล ในเรื่องการลงทุนแต่ละจุดมา
ก็คืออยากทราบเกี่ยวกับการลงทุนในกองทุนรวมต่างๆกับพี่ตู่อะค่ะพอดีติดตามทางรายการมานานแล้วก็คือเลยอยากอยากเจอตัวจริงด้วยอะค่ะ ค่ะแล้ววันนี้ก็คืองานก็คือน่าประทับใจมากค่ะได้รับความรู้เต็มที่ได้ได้ความรู้ในการจัดพอร์ตคือเราสามารถเอาเอาความรู้เนี้ยไปจัดพอร์ตของตัวเองได้ดีมากขึ้นนะคะปกติคือส่วนก็คือลงทุนอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะพอร์ตกระจัดกระจายอย่างเงี้ยนะคะค่ะก็คือมาวันนี้ก็คือเราอยากเอ่อรวบรวมพอร์ตให้แบบ ดูดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ